BOI ครับ ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับมีการส่งเสริมการลงทุนในภาคอีสานตอนบนเนี่ยมากกว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมากที่สุดครับจำนวน สองพัน กว่าล้านบาทครับ ด้านผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุน ภาคีนะครับที่มั่นใจว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผมเศรษฐกิจจะสดใสขึ้นหลังจากที่นักลงทุนมั่นใจในเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้นนั่นเองครับ
ครับ
นางสาวรัตนวิมลนารีสุกรีเขตนะครับผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่สามครับหรือว่า BOI ครับให้สัมภาษณ์ต่อทีมข่าวขอนแก่นชาแนลว่าการส่งเสริมการลงทุนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในปีที่ผ่านมามีมูลค่ารวม
ครับ
สิบเอ็ด นะฮะอ๋อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ล้านแปดแสนบาทครับนะฮะใน
ครับ
สี่สิบเก้า โครงการครอบคลุมทั้ง สิบสอง จังหวัดของภาคอีสานตอนบนเลยทีเดียวครับ
ครับ
ซึ่งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมากสุดครับ ยี่สิบ โครงการมูลค่าลงทุนนะฮะการลงทุนกว่าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
อืม โอ้ เยอะนะครับ
ล้านบาท
ครับ
นะครับ ทั้งนี้ครับกล่าวเพิ่มเติมว่า BOI นะครับจะยังคงให้การสนับสนุนและส่งเสริมการลงทุนเพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับแล้วก็มีการสรุปผลการดำเนินงานเป็นรายไตรมาสครับ
ครับ ครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็จะยังคงจัดกิจกรรมประชุมหารือ
อืม
ร่วมระหว่างคู่ค้าและผู้ผลิต
ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ครับ
การจัดกิจกรรมสัมมนาของกลุ่มผู้ประกอบการและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมาย
กฎหมายอืม
นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีการพานักธุรกิจในระดับภูมิภาคครับไปเจรจาหารือว่าด้วยการค้าการลงทุน
ครับ ครับ
ร่วมแลกเปลี่ยนสินค้าพร้อมทั้งศึกษาดูงาน
ครับ
เพื่อรู้เขารู้เรานะฮะทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดช่องทางการตลาด
อืม
ในรูปแบบใหม่ที่จะเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนครับและประเทศจีนที่มีกำลังซื้อและก็ให้ความเชื่อมั่นกับสินค้าจากประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นะอย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ภาพรวมทั้งประเทศนะฮะ BOI ได้อนุมัติงบส่งเสริมการลงทุนไปรวมกว่า
อืม
เจ็ดแสน ล้านบาท
โอ้ เยอะมาก
ครับและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็มั่นใจว่าจะได้รับความสนใจจากนักลงทุน
ครับ
ยื่นขอรับการสนับสนุนในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
อืม นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ อ่า ให้ความสะดวกจากภาครัฐที่จะพาพ่อค้าอย่างเราเองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรามีสมมุตินะฮะเรามีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งแบบสมมุติเราผลิตหลอดไฟ
ครับ อ่า
อยากขายนะฮะ อยากขายใน
ขายในประเทศอย่างเดียวเนี่ย
ประเทศอย่างเดียวมันก็ยอดขายมาเท่านี้
ครับ
ถ้าจะไปสู่อาเซียนนะฮะ
ครับ
ภาครัฐก็สนับสนุนแบบนี้ผมว่าเป็นช่องทางทิศทางที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
หรือว่าเราเนี่ยอยากจะเปิดตลาดใหม่สำหรับสินค้าที่มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ย
ครับ
เออ เราเอาของเราไปขาย เราก็เอาของเขามาขายที่ประเทศเราก็ได้
อ่าใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันนะฮะ เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
อีกหนึ่ง เขาเรียกว่า สินค้าที่มันสามารถที่จะมีช่องทางใหม่
ครับ
เปิดที่จะจำหน่ายได้
ครับแต่ผมมองอีกหนึ่งมุมมองที่ว่า
อืมนะฮะ ยังไงคุณแจม
ก็อย่างที่คุณพีพีบอกเมื่อครู่ว่าถ้าเรามีสินค้าของเราขายในเฉพาะประเทศเรา
ฮะ อา ฮะ
นะวันหนึ่งเรารู้ว่าเออเราสามารถนำสินค้าเราไปขายยังต่างประเทศได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่จะได้ได้รับกลับมาเลยก็คือการพัฒนาสินค้าเดิมที่มีอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
เพราะว่าอะไรเมื่อก้าวเข้าสู่ต่างประเทศ
อืม ครับ
เราจะมีสินค้าแบบเดียวกันแต่อยู่ในประเทศอื่นๆอ่าฉะนั้นคู่ค้าของเราหรือคู่แข่งของเราในผลิตภัณฑ์เดียวกันเนี่ยฮะจุดด้อยจุดเด่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงเราก็ต้องกลับมาพัฒนาจุดด้อยของเรา
อืมนะฮะ ครับ ครับ
แล้วก็สร้างจุดเด่นของเราให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม ก็
เนี่ยแหละจะเพิ่มศักยภาพนะฮะสำหรับผู้ประกอบการนะฮะหรือว่าผู้ผลิตสินค้านั้นๆได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ อืม นะฮะ เป็นการร่วมมือด้วยเปลี่ยนจากคู่แข่งเป็นคู่ค้าดีกว่า
ใช่ครับโดยในครั้งนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานของรัฐนะฮะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะในการส่งเสริมการลงทุนนะครับ
นะครับ อืม
โดยเฉพาะให้ผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่บางบางคนก็แทบจะมองไม่เห็นช่องทางการตลาดอื่นเลยนะ
เออ อืม นะฮะ
นะเพราะว่าเราก็เคยค้าเคยขายแบบนี้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
อืม
นะพอมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ดำเนินต่อไป แต่ณวันหนึ่งปุ๊บพอประเทศอาเซียนเราเปิดกว้างขึ้นนะเอ
ครับ มีบทบาทมากขึ้นอืม
อีซี ก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี
นะฮะ
มันจำเป็นแล้วล่ะครับที่จะต้องออกมายืนในพื้นที่สว่างขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อที่เราจะได้มองเห็นและให้คนอื่นมองเห็นเราได้มากขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะ อย่างเช่นตอนนี้อาหารที่เป็นอาหารฮาลาลของมุสลิมเนี่ย
อ่า
ก็ได้รับความสนใจจากภาคเอกชนมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ เพราะว่าประชากรที่ อ่า บริโภคอาหารฮาลาลเนี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นมากนะครับในประเทศจีนเนี่ยความต้องการทั้งอาหารทั้งยาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นมากนะครับมีแนวโน้มว่าต่อไปประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็จะเป็นครัวโลกที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ เพราะเราผลิตได้ปลูกได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพูดถึงในเรื่องของแหล่งผลิตและผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยการันตีจากหลายๆนานาประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นครัวของโลกได้เลยทีเดียวเพราะว่า
อา ฮะ ครับ ใช่ครับ อืมครัวไทยไปครัวโลกได้นะ
ใช่คุณภาพอาหารเอ่ยนะฮะในเรื่องของการผลิตเอ่ยนะครับวัตถุดิบขั้นตอนอย่างเงี้ย
อืม ครับ อือฮึ ครับ
สะอาดประหยัดมีคุณภาพ
ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะ
การันตีแบบนี้แล้วก็ภูมิใจนะคนไทยบ้านใครปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยทำเล่นๆไปอนาคตนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
ทำเป็นไร่ๆเลยนะ
ต่อไปนะอืมนะฮะ
อ่าครับ
อย่างเช่นใครที่ อ่า เคยใช้บริการสายการบินของ อ่า ประเทศไทยอะ
ครับ
อืม ที จี อะ
ครับ
นะครับ ก็จะมีเมนูอาหารที่เป็นเมนูอาหารไทยอยู่บนเครื่อง ชาวต่างชาติที่ใช้บริการสายการบินของไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
พอได้ลิ้มรสแล้วก็เออชอบติดใจ
ครับ
นะครับ ทีหน้าทีหลังก็อยากกลับมาอีก หรือ
อ่าฮะ
อนาคตข้างหน้าต่อยอด
ครับ
เปิดร้านอาหารขายอาหารไทยที่ประเทศตัวเองเงี้ย ก็เป็นไปได้นะฮะ
อ่า ครับ
อืม นะฮะ อ่ะ นะครับ ก็เป็นข่าวดีๆจาก BOI นะครับ
ครับ